เสร็จพร้อมเสิร์ฟอีก 1 คันรีโวหน้าหล่อ 2.4 4x4 Diff Lock สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์บนราชธานีกับการรีวิวรถมือ2นะครับเข้าใหม่ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ แน่นอนนะครับถ้านึกถึงมงคลคาร์เซ็นเตอร์ หลายคนก็จะนึกถึงรถ 4x4 นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็น signature ของทางมงคลอยู่แล้วนะครับด้วยการที่เป็นศูนย์แต่ง นะครับออฟโรดนะครับศูนย์แต่งไอรอนแมนนะครับชุดแต่งชุดยกต่างๆและก็รวมถึง บอสใหญ่เราเองเจ้านายใหญ่ก็เป็นนักแข่งรถที่เป็นออฟโรดอยู่แล้วฉะนั้นรถ 4x4 จะมารวมกันที่มงคลเยอะนะครับวันนี้ ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หมายว่าทำมาเรียบร้อยคือไปทำเป็นหน้าหล่อมานะครับสำหรับ 4x4 เนี่ยคือเป็นสินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าติดตัวที่ถือว่าขายดี อีกตัวหนึ่งเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเลยทำมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับมาอีกหนึ่งคันสำหรับ 2.4 นะครับ 2.4 4x4 นะ 2.4 E 4x4 คันนี้ปี รีโวโฉมแรกนะฮะรีโวโฉมแรกปี 59 นะครับปี 59 ผมก็ไปลงทุนเพิ่มนะครับ ไปทำหน้ารอมาอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ <laughs> จะหาว่าสอ พูดไม่จริงถ้าไปลงทุนเพิ่มนะครับ ลงทุนเพิ่มนะครับไปเก็บงานทำทรงทำสีทำหน้าหล่อมาประมาณอีก10,000 กว่าบาทก็เรียบร้อยแล้วจบแล้วกลายเป็นรีโวหน้าหล่อไปในตัวนะครับและก็ได้ 4x4 Diff Lock ด้วยนี่คือ สภาพแล้วผมขออนุญาต confirm ห้องเครื่องให้ก่อนเพราะว่าหลายคนจะเป็นกังวลว่าเฮ้ยสอรถ 4x4 มันใช้งานมาหนักมันลุยหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรถ 4x4 ถ้าเป็นรถ 4x4 ผมบอกเลยนะวิธีการถ้าเป็นรถปีนี้โฉมนี้นะ แสดงว่าเป็นรถของหน่วยงาน <laughs> สังเกตได้ง่ายมันเป็นรถของหน่วยงาน นะครับบางทีอาจจะเขาอาจจะติดโลโก้มาผมแกะออกเป็นรถของหน่วยงานคือมันครบกำหนดเขาเรียกว่าครบกำหนดสัญญาเช่านั่นเองเอาตรงๆเลยในสาระแล้วสภาพนี่คือไม่ได้เป็นรถไปแต่งลุยอะไรนะขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็ confirm สภาพไปในตัว สภาพ ห้องโครงห้องเครื่องฝากระโปรงน็อตเนิร์ดเม็ดอาร์คมาร์กจุดนี่คือเหมือนเดิมตามสโลแกนของมงคลซะส่วนใหญ่ก็คือ ไม่มีขยับ นะครับไม่มีขยับ พูดถึงโครงสร้างเดิมทุกชิ้นจากโรงงานยกเว้นหน้าหล่อที่นะครับสอไปลงทุนจัดการเปลี่ยนแปลงมาให้ก็ดูดีทันสมัยนะครับดูไม่ตกรุ่น พร้อมลุยพร้อมใช้งาน สำหรับเนี่ย ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ 2GD FTV นะครับเป็นเครื่อง 2004 นะครับ 2,393 cc เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์คือเอาง่ายๆคือแบบ ขับแบบธรรมดาขับ2ก็ประหยัดน้ำมันนะครับถ้าเครื่อง 2004 เนี่ยชิวๆมากนะ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรสบายๆแต่พอถึงขั้นจะลุยนะครับมี4 low 4 high มี diff lock ให้เนี่ยคือพร้อมลุยหลายๆคนสงสัยว่า เมื่อเป็นรถ 4x4 ราคามันจะแพงหรือเปล่า ผมว่าราคาตอนนี้เองนะถ้า 4x4 เนี่ยคือ สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยราคาตอนนี้ผมว่าไม่ห่างจากขับ2เท่าไหร่นะครับถือว่าราคาปรับลงมาค่อนข้างเยอะคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 559,000 บาท นะครับ 559,000 บาทคือราคาค่าตัวของ4ประตูนะ4ประตู 4x4 นะครับ4ประตู 4x4 ถ้าใครหาอยู่ผมว่าขับ2ทั่วไปถ้าเป็นโฉมนี้สภาพแบบนี้ก็ 4 4 5 5 แสนก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่รถ 4x4 โอเคราคามันก็ต้องสูงกว่าแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นหานะครับถึงจะเข้าใจเพราะว่าบางทีคนถ้าจะไปเทียบกับขับ2เนี่ยมันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่คนที่เล่นหาจริงคือคนที่ชอบคนที่เล่นนะครับ559,000 บาทอย่างที่ผมบอกไปเป็นรถหน่วยงานถ้าซื้อสดนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและค่าดำเนินการนะครับเพื่อความชัดเจนในการขายผมจะเน้นย้ำว่าให้บอกทุกคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการ รีโว 4x4 พร้อมใช้งานเก็บงานมาเรียบร้อยระบบของลงของเหลวเช็คศูนย์มาให้แล้วนะครับเช็คศูนย์มาให้แล้วแล้วก็ยางนี่ก็ไปลงทุนแบบไม่ใช่แบบ ไก่กานะครับยางเปลี่ยนมาใหม่เป็น Bridgestone ปี 21 เลย นะครับ ไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนยางใหม่แล้วเอายี่ห้อแบบกากๆมาใส่นะ Bridgestone นี่ก็ถือว่าเป็น1ใน3ที่ยางที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็ขายดี1ใน3ของเมืองไทยแน่นอนนะครับหลายคนรู้กิตติศักดิ์ดีอยู่แล้ว ภายในของ2.4เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปคือรถโตโยต้าเนี่ยถ้าเป็นรถแบบสไตล์แบบลุยๆ 4x4 เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยก็คือ จะเน้นแบบฟังก์ชันเน้นใช้งานนะครับ ฟังก์ชันที่เน้นใช้งานไม่ได้มี option อะไรมากมายให้ซับซ้อนนะครับอย่างเกียร์ก็เนี่ยเกียร์ธรรมดา นะครับ6 speed ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ diff lock ตัวนี้ 4 wheel ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ผลิตออกมาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับถ้าเป็นโตโยต้าเมื่อก่อนนี่ถ้าใครใช้ไม่เป็นนี่เป็นเรื่องใหญ่นะที่ใช้เกียร์เล็กนะครับทุกวันนี้คือไฟฟ้านะบิดพัดเข้าบิดพัดเข้าง่ายสะดวกสบายถ้าใครต้องการเอาไปลุยสังเกตนะตัวเบาะเนี่ย คือที่ผมบอกไปคือมันเป็นรถหน่วยงานนะครับไม่ได้รถเป็นรถลุยอะไร นี่ขนาดเป็นเบาะผ้าเนี่ยคือยังสะอาดกิ๊บ นะครับสะอาดกิ๊บ ถ้าเป็นรถลุยจริงๆดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากลืมนิดนึงสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูด้วยสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องนิ่มๆเพราะว่าเครื่อง 2004 เอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเป็นเครื่องดีเซลก็จริงแต่ว่าด้วยเครื่องที่ขนาดเล็กนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันนิ่มมากมันจะไม่คำรามไม่คำรามเหมือนเครื่อง 2008 หรือเครื่อง 3,000 เห็นไหมสตาร์ทเงียบๆเหมือนกับ เป็นรถดีเซลแต่เงียบเหมือนรถเบนซินเลยนี่คือ feeling ของรถ 2004 นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บปิดประตูเข้ามานะครับ ปึ๊บ นี่ เลขไมล์คันนี้เพิ่งไปเช็คศูนย์มานะครับเข้าศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ235958นะครับ235958 ปี59ปี16 17 18 19 20 5-6 ปีนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือรถของหน่วยงานที่ส่วนใหญ่ก็วิ่ง ส่วน ไปงาน สายบริหารอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะถ้าเป็นรถแบบสไตล์แบบพวกวีโก้4ประตูหรือรถรีโว่4ประตูเพราะว่ามันจะไล่เรียงกันแหละเพราะว่าวีโก้หมดสัญญาเขาก็ซื้อรีโว่นะครับรีโว่เขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนรุ่นใหม่คือครบกำหนดคือปกติคือ6ปีเปลี่ยนรุ่น เท่าที่ผมเคยเจอที่เราเคยซื้อมาขายนะครับแล้วรถพวกนี้คือสภาพนี่คือซอกนอกในนะครับ ไม่มีใช้งานแบบลุยๆนะครับแบบเละมาไม่มี นะครับเพราะถือว่าเราก็คัดมาระดับหนึ่งเพราะว่าคนเป็นที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าคนเป็นห่วงเป็นกังวลว่ารถ 4x4 มันจะไปลุยมาแล้ว นะครับอันนี้คือรถ standard เดิมๆนะครับเป็น 4x4 standard เดิมๆก็มีผมก็มีเก็บงานไปทำหน้าหล่อมาให้ไปเปลี่ยนยางใหม่มาให้นะครับระบบของเหลวก็ส่งเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยใช้แล้ว 559,000นะครับถ้าซื้อผ่อนนี่คือสบายมาก นะครับตีลังกาจัดไปเลย <laughs> เพราะมันจัดได้เยอะมากนะครับรถโตโยต้าเนี่ย ภายในดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับใครที่ต้องการรถ 4x4 เอาไปใช้งาน นะครับหรือว่า จะไปแต่งก็แล้วแต่นะครับจะไปแต่งจะไปยกก็ว่ากันแต่ผมขอขายแบบ standard เดิมๆสบายใจไปก่อนนะครับที่สภาพถือว่า ค่อนข้างจบเลยนะครับไม่ต้องไปวัดดวง ไม่ต้องไปวัดดวงยางเยิงใหม่เปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วของเหลวจบหมดทุกอย่างนะครับระบบ 4 wheel drive นี่คือทดสอบมาแล้วผมทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า 2.4 4x4 Diff Lock ใครที่หาอยู่เล่นหาอยู่นะครับเนี่ยสังเกต liner นะครับสังเกต liner เนี่ยคือ เป็น liner แท้ที่จากศูนย์แล้วก็ไม่มีร่องรอยเขาเรียกร่องรอยการบรรทุกหรือไปขนแบบใช้งานมาหนักเลยไม่มีนะครับ <laughs> ริ้วรอยแทบไม่มีเลย อย่างที่เห็นกันที่ผมนำเรียนข้อมูลเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ นี่ diff lock หลังนี่ให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของ 4x4 diff lock จริงๆเมื่อก่อนโตโยต้าไม่เคยมีมาหรอกเพิ่งมาได้ตอนรีโวนี่แหละนะครับเพิ่งมาได้ตอนรีโวเพราะจริงๆแล้วค่ายอื่นถ้าผมจำไม่ผิดอะเชฟโรเลตให้มาตั้งแต่ Z71 ตั้งตัวแรกๆนะที่เป็น diff lock ใช่ไหม นะครับสำหรับรีโวคันนี้นะครับสีบรอนซ์ในบรอนซ์เงินบรอนซ์เทานะครับแต่ในเล่มก็จะเป็นสีเทาใครที่ต้องการเอาไปลุยเอาไปใช้งาน ผมว่าสภาพนี่ถือว่าใช้ได้พร้อมลุยเลยนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับได้รถ 4 wheel ได้ด้วยนะครับราคา 59,000 บาทนะครับสนใจติดต่อส.ศักดานะครับหรือ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับเบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 0997591779 นะครับ4x4 สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับใครที่หาอยู่สนใจทักมาก่อนเลยนะครับซื้อสดอย่างที่ผมบอกไปนะไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและค่าดำเนินการนะครับสำหรับซื้อผ่อนคือฟรีดาวน์ได้สบายๆนะครับผมบอกแล้วรถใหม่ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ย รถถ้าเป็นรถตระกูล4x4 เนี่ยไม่มีรับฟรีดาวน์ผมจะผิดนะต้องดาวน์อย่างน้อย 20-30% นะครับเพราะรถใหม่เขาจะไม่ปล่อยสินเชื่อรถ 4x4 เต็มส่วนใหญ่นี่คือจุดดีอีกจุดหนึ่งที่รถมือ2อะไรเองสามารถทำโปรโมชั่นตรงนี้ได้สำหรับคนที่ต้องการเก็บเงินไปลงทุนนะครับไม่ใช้เงินดาวน์เยอะ คันนี้ตอบโจทย์พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับฝากอีกหนึ่งคลิปหนึ่งคันสำหรับ TOYOTA REVO Double Cab 2.4 E 4x4 คันนี้2ปี2559กับส.ศักดาลาไปก่อนสวัสดีครับ